วันนี้ เป็นวันพ่อแห่งชาติ วันนี้ก็ขอให้คุณแม่ทั้งหลายสุภาพสตรีนะให้เกียรติกับสุภาพบุรุษคือคุณพ่อนะเพราะเป็นวันพ่อแห่งชาติ ต้องให้ ความสำคัญให้เกียรติเป็นพิเศษนะ เขาลบนบน้อม เรียกว่า ให้ความสำคัญ ผู้หญิงนะผู้หญิงที่สุภาพสตรีผู้หญิงเอาตอนวันแม่นะ ผู้หญิงก็เอาตอนวันแม่ที่อาตมาก็เคยพูดให้ถ้าเป็นวันแม่ก็สุภาพบุรุษผู้ชายก็ให้เกียรติกับสุภาพสตรีเพราะวันแม่ นี่เราก็จะพูดอย่างนี้เนาะเราก็จะพูดอย่างนี้แหละเรียกว่า คุณแม่สุภาพสตรี ผู้หญิงแปลว่าคุณแม่หรือว่าสุภาพสตรี ใครก็ดีตั้งแต่น้อยๆหรือยังไม่เป็นแม่ก็ตามหรือว่าไม่มีสามีไม่มีลูกก็ตาม ก็เป็นแม่นั่นแหละทีนี้วันนี้วันพ่อผู้ชายสุภาพบุรุษนะหรือว่าพระใช่ไหมหรือว่าพระสงฆ์หรือว่า สมณเณรก็เป็นผู้ชาย ผู้หญิง สุภาพสตรีก็ให้เกียรติ ให้เกียรติในความสำคัญนี่ มันจึงถูกต้องนะ ให้เกียรติอย่างไรอย่าวน อย่าบ่นอย่าว่าอย่าอะไรสักอย่างเนาะแม้แต่น้อยนิดนะ เท่ากับเมล็ดงาหรือว่าผงธุลีน้อยนิดก็อย่าคิดนะอย่าคิดว่าผู้ชาย หรือว่า ใครก็ตามเราจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามเป็นญาติของเราเป็นสามีเป็นลูกเป็นหลานของเราก็ตาม อย่าคิดสักนิดว่ามัน ไม่ดีหรือว่าเป็นบาป หมายถึงว่าคุณผู้หญิงสุภาพสตรีคุณแม่อย่าคิดเนาะ อย่าคิดอย่างนั้นนะ อย่าคิดว่า อย่าคิดในสิ่งที่ไม่ดี แม้สักนิดในจิตในใจของเราเพราะอะไร ก็เพราะเราถวายในหลวง ถวายในหลวงถวายพ่อหลวง ผู้ประเสริฐ พ่อหลวงเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ที่เลิศเป็นผู้ที่มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นผู้ที่สูงส่ง สูงสุดนะ ในหลวงของเรานะรัชกาลที่ 9เราจึงพูดอย่างนี้เนาะเราจึงพูดอย่างนี้เพื่อให้ สติให้สติให้ปัญญาให้ความสำคัญเราจะเปิดที่ว่า เหมือนกับเราเปิดใจใช่ไหมเหมือนเราเปิดใจนั่นแหละ เราทำความดีเราเสียสละ เราทำเพียงเท่านี้เราคิดอย่างนี้พ่อหลวงทำขนาดไหน70 ปี 60 ปี 70 ปีที่ครองราชย์เนาะจนสวรรคต ท่านทำมากขนาดนั้นทั่วแผ่นดินทั่วราชอาณาจักรหรือว่า ออกนอกประเทศก็ดีเห็นไหม เราคิดอย่างนี้แหละว่าพ่อหลวงวันพ่อแห่งชาติเราจะเสียสละหรือเปิดใจหรือทำความดี ให้ดีที่สุดให้บริสุทธิ์นะ ให้เป็นความบริสุทธิ์เรียกว่าสีขาว เอาอย่างนี้นะ สุภาพสตรีก็ตามคุณแม่ก็ตามหรือว่าผู้ชายก็ตามสุภาพบุรุษเอาหัวใจสีขาวทำอย่างไรไม่ให้สีดำ ไม่เป็นสีดำไม่เป็นสีเทาใจอย่าให้ทุจริตเนาะ ใจอย่าให้จึงสมาทานศีลนะ สมาทานศีลห้ามันเป็นเรียกว่า หัวใจสีขาวหัวใจบริสุทธิ์เราก็พยายามนะ วันนี้พยายามทำให้ได้ตามสมควรหรือว่าตามสามารถของเรานั่นแหละ ทุกท่านทุกคนก็คือเจตนาให้ตั้งจิตตั้งใจเอา ทุกวินาทีทุกลมหายใจเข้าออกหรือว่าทุกอิริยาบถเราก็พยายาม ตั้งสติตั้งสัมปชัญญะมันลืมมันหลงเราก็ตั้งสติตั้งสัมปชัญญะเราก็บอกว่าข้าพเจ้าอันนี้ถวายพ่อหลวงถวายในหลวงพ่อหลวงของแผ่นดินข้าพเจ้าจะเสียสละจะทำความดีจะลดทิฏฐิมานะละอัตตาตัวตน ทำความเห็นให้ถูกต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง นี่เข้าใจให้ถูกต้องท่องแท้ในชีวิตของเราที่เกิดมาสร้างกุศลสร้างบารมีทำความดีถวายพ่อหลวงนี่แหละท่านทั้งหลายวันนี้นะขอให้ เป็นกรณีพิเศษสุภาพสตรีคุณแม่ก็ให้เกียรติสุภาพบุรุษผู้ชายเพราะเป็นวันพ่อแห่งชาติใครก็ตามใครก็ดีเรารู้ก็ดีเราไม่รู้จักก็ดีหรือเรารู้จักก็ดีพระสงฆ์ก็ดีใครก็ตามสุภาพสตรี คุณแม่ทั้งหลายก็ต้อง พินิจพิจารณาในจิตในใจในสันดานของเราในวิญญาณของเรา ในความเห็นถูกต้องของเราว่า ทำอย่างไรหนอ จิตใจของเราจึงจะบริสุทธิ์ผุดผ่อง เข้าสู่มรรคผลพระนิพพานเป็นแดนสิ้นทุกข์ ตามรอยบาทของพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามรอยทางแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหาภูมิพลนะ พ่อหลวงของเราท่านทั้งหลาย จงตั้งจิตน้อมอุทิศบุญกุศล ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย น้อมเกล้าน้อมเศียรน้อมกระหม่อมของเรานะ ที่พ่อหลวงจากไปนั้น ตั้งแต่ 2559 ใช่ไหม แต่นั้นคือจากไปแต่ร่างกาย แต่จากไปแต่ พระสรีระแต่ว่าพ่อหลวงจริงๆอยู่ในใจของเรานั่นแหละใช่ไหมนั่นแหละพ่อหลวงจริงๆก็อยู่ในจิตในใจของเรามันลึกซึ้งมันซาบซึ้งมันก็ประทับใจเพราะฉะนั้น ในวันสำคัญวันนี้ ให้ทุกท่านทุกคน ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่าได้ประมาทตั้งสติตั้งสัมปชัญญะการพูดดีคิดดีทำดีเป็นมงคลแห่งชีวิตจิตสงบเป็นกำไร แห่งชีวิตอย่าคิดไม่ดีแม้เพียงน้อยนิดจงคิดให้ดีมีเมตตาธรรม เมตตาธรรมคำจุนโลกไม่โศกเศร้าทั้งตัวเราตัวเขาเป็นสุขี เมตตาธรรมมีไว้เป็นสุขดีตลอดชีพชีวีไม่มีภัยให้ทุกท่านทุกคนจงตั้งจิตตั้งใจ ให้ดีเป็นพิเศษกตัญญูกตเวที ต่อคุณพระรัตนตรัยทดแทนคุณแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ พระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์อุทิศบุญกุศลให้บรรพบุรุษ เจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้องพวกพ้องบริวารทั้งหลายทั้งปวง ให้ได้รับความสุขความเจริญ หากมีทุกข์ให้พ้นจากทุกข์ เมื่อมีสุขให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านทุกคนจงประสบแต่สิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลเดินทางไปไหน ใกล้ไกลให้ปลอดภัยมีอายุวันนะสุขะปะละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคน เทอญ
สาธุ